คารางวัล8,000กีเงื่อนไขการหับรางวัลหนึ่งเกมเสียงสามารถหับรางวัลได้เพียงหนึรางวันเท่านั้นโัจใจยซ้ำซ้อนบริษัทรัฐวิสาหกิจห่วยพัฒนาแบนหน่อยธุรกิจหนึ่งของรัฐที่ขึ้นกับการสี่นำและคุ้มครองของกระซองการเงินในการเคลื่อนไหวพิมพ์จำนายใบห่วยพัฒนาหรุประเภท ด้วยการนำไส้หลายภาคส่วนเศรษฐกิจของห่วงโดยมีจุดป,ประสงค์ให้ประชาชนได้่อนคลายอารมณ์ในการเสียงโชคเสียรราวันด้วยความสมัครใจเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดคืนเข้าส่ระบบการเงินธนาคารเขียงคู่กับการประกอบส่วนส่วยเหลือสังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการจำกัดการพานันต่างๆที่ผิดต้องตามระเบียบกฎหมายและในขณะนี้นคณะกรรมการคุ้มครองการอักเกลกลางวันก็ได้สำเร็จการติดสร้างนำนัก กัดเลือกอานวยบานที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วยและได้นําไปจัดเรียงว้ตามลาดับคือบนนองหักด้านใน,น,นอกของแต่ละในตุ้นเป็นเรียผ้อยเพื mm ่อ hmm. ประกรันความงใสในการออกเลขรางวัลแต่ละข้างแม่ได้มีคณะกรรมการมาจากเจ็ดภาคส่วนเข้าหอนเป็นสกีพยานปฏิบัติหน้าทีก่กดการความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์แต่ละสนิทความเหตุกิจกรรมและเ้นย่างดื่นบนการออกเลขรางวัล ตามจริงไม่เป็นลักฐานและในเวลานี้การกรอตา้ความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชนิดก็ได้สำเร็จเป็นที่ยบ้อยลลำดับต่อไปขอเชิญบรนาการถือคันเล็กบัรได้ออกจังนาที ขอเสิร์นพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรทียูนิขันเป็นขั้งที่หนึ่งเลขแก่บัตรหมายเลข3าขอเสิร์นพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรทียูนิขันเป็นขั้งที่2เด็กแก่บัตรหมายเลข4ขอเสิร์นพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรทียูนิขันเป็นขั้งที่3าดเแก่บัตรหมายเลข1 ขอเซิร์บรรการออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเล็กบัตรที่ะนขันเป็นข้างที่4ได้แก่บัตรหมายเลข6ขอเสิญพฟบรรการออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเล็บัตรที่ในขันเป็นข้างที่5ได้แก่บัตรหมายเลข2และขอเสิร์นบรรการออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเล็บัตรที่ะนขันเป็นข้างที่6กซึ่งเป็นการสุดท้ายได้แก่บัตรหมายเลข5 พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละเนื้อตุ่มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจบเสียงได้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำนาทีอยู่แต่ละเนือตุ่เมเบรดี้ห้อยต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานข่าวในหน่วยตุ่มทั้งหมในตุ่ม ให้ครบหน่วยตุ้มละ12หน่วยบาทเสรงเจเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลข12หน่วยที่1ห,หมายเลขหนึ่งละสีสวด หน่วยที่สองหมายเลขสองราสีสลูหน่วยที่สามหมายเลขสามราสีขนัน หน่วยที่4หมายเลขสี 4, ล้าสีทองหน่วยที่หาหมายเลขห้ 5, ลาล้าสีมะลง หน่วยที่หกหมายเลขหกลาสีมาเสง็งหน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ดล้าสีมาเมีย หน่วยที่แปดหมายเลขแปดล้าสี่มาแม่หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้าล้าสี่วอก หน่วยที่สิบหมายเลขสิบและสีละกาหน่วยที่สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดและสีจอ ละหน่วยที่สิบสองหมายเลขสิบสองละสีกขุนการบรรจุหน่วยบานขอใส่หน่วยตุ้มตดยวงหน่วยตุ้มขอได้ครบหน่วยตุ้มละสิบสองหน่วยบานเป็นเดียบห้อย ต่อไปพนักงานออกเล็กลังวัลจะได้ทําการหมุนดยตุ้มตัวพวกดอยตุ้มไปปัมพ่อเกันเป็นขั้นที่หนึ่งในโอกาสต่อไปเขาเียนเซิร์นขณะกรรมการคุ้มครองการอกเล็กรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละในตุ้มนำพนักงานออกเล็กรางวัลมีขึ้นดังนี้ หนึ่งของเยนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมสี่คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวล้าวสังสารห้าคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวและหกคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวักการสมัชชางานนายกรัฐมนตรีของเฮนเซิร์น คณะกรรมการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลจากหกภาคส่วนจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละนยตุ้มนำพนักงานออกเลืกรางวัลถึง่วมกิจกรรมกดเสียงให้น้วยบานตกลงมาสู่บอดังขับทางด้านนอกในขณะนี้บรรดา่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลืกรางวัลก็ได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละนยตุ้มนำพนักงานออกเล็กรางวัลเป็นทีมห้อย ก็ไปขอให้พนักงานออกเด็กรางวัลหมุนเวียนตุ้มทั้งหกในตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่สองการดำเนินกิจารัฒณาเพื่อเป็นการรักบวอนการลดของโฆษณาส่วนัวเสริมรางวัลเป็นการสร้างอาชีพเสริมสร้างรยอดพนักงานทำราได้ให้แก่ผู้ขอทั้นี้ตั้งระยะเวลาประมาณสองหลักเดือนแต่เพื่อความชวยเสริมหนที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดเพื่อเฉลี่ยระบบการเงินธนาคาร เด็กสูบจับการสะกบชวนเพื่อยกสังตึงนัดยการมืกดเพื่อลุกพาการขณนกลางๆทีบอติ่งต้องตามระเบียบกฎหม้ในโอ,อกาสต่อไปขอเขาเฮนเสิรนคณะกรรมการได้กดเสียงให้หนวยบานตกลงมาสู่บอลดังหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มและหนึ่งนวยบานขเขาเฮนเซิร์นเนขาขอบใจน้ำคณะกรรมการ ไป่อขอเซิร์นพนังงานออกเล็ขรังวันทื่ขันขึ้นไปหัาบเอาหน่วยบานที่ตกลงมาสูมบอลนะครับทางด้านนอกเพื่อนอาใบบรรจุร้วมกันใส่อุปกรณ์วงกลมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สาม หน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกต่อไปพนักงานออกเลกรางวัลจะทำการบรรจุในบานเข่าใส่อุปกรณ์วงกลมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สาม หน่วยที่4หน่วยที่5และหน่วยที่6การบรรจุในบานทั้ง6หน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เหยบห้อยต่อไปขอเสริรนพนักง,งานออกเลขรางวัลออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเพื่อทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมดหกหน่วยบานซึ่งจะเริมแต่หมายเลขหนึง หาหมายเลขหกหน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่4หมายเลข4หน่วยที่5หมายเลขห้และหน่วยที่6หมายเลขห การบรรจุในบานหมายเลขเสียงประจำลักเข้าใส่อุปกรณ์ก็ได้สําเร็จเป็นทีบห้อยในโอกาสต่อไปขอเฮียนเสิร์คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำลักขอเฮียนเสิรคณะกรรมการคุมครองการออกเลขรางวัลทักเจ็ดพักสวนมันได้ห่วมเหตุกิจกรรมการออกเลขรางวัลเพื่อให้ประกันความโปร่งใส ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวาัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่หนึงหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้นที่หนึงได้แก่หมายเลขห้า ขอเซ็นพนักงานดอกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขห้าพร้อมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานดอกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่หนึ่งการดาเนินกิจการห่วยพัฒนาก็เพื่อเป็นการระดมทุนจากสังคมสั่งรายห a ของงบประมาณของรัฐเึ่อคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคมและจํากัดการพนันต่างๆที่บดถึกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับออาน้อยบานและนําไปวางไวย้ยูบอน้องหับอยู่ที่ตําแหน่งลักซิปต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจํำลักเป็นขั้งที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่สองได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้คณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้งที่สองการออกเลขรางวัลหวยละาสีนั่นการเสียงเอาหกหน่วยบานจากเจ็ดสิบสองหน่วยบานเป็นผลการออกเลขรางวัลออกเพียงขั้งเดียว ได้รับผลต่อทุกๆรางวันขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวันจับอนุบาลและน้ำไปวางไว้ยูบบนหับยูที่ตำแหน่งลักพันต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวันหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจํำลักเป็นขั้งที่สาม หน่วยบาทหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่3ได้แก่หมายเลขสองขอเสนญพนักงานออกเกลขรางวันที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขสองพรมโดยคณะกรรมการออกมาประจำที่ยุ่อุปกรณ์มุงกลมพนักงานออกเกลขรางวันจะได้ทําการมุนอุปกรณ์มุงกลมเป็นขั้งที่3หมวละสีได้จัดทั้งทาการออกเกลขรางวันทุกวันอังคารและวันพหรัสสามารถซื้อพานผู้ขายหววอินทรีทั่วประเทศ และซื้อผ่านแอปอินซีฮับด้วยการดาวน์โหลดแอปและลงทะเบียนเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยความสมัครใจขอขอบใจน้ำขนะกรรมการขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอนยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บอห้องฮับอยู่ทีตําแหน่งลักหมืน่นต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเซียงประจำลักเป็นขั้งที่สี่ หน่วยบาตไหมายเลขเสียงประจำลักข้งที่ีได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลที่ประจำยูในตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทียูอุปกรณ์วงกลมพนักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นข้างที่ซีนการออกเลขรางวัลแต่ละข้างนี้การได้ทอดสดทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว ระบอฟเฟซอื่นหนึ่งห้อยสสบจุดเจดในกระเฮิดทางโทรภาพแห่งสัดลาวส่งหนึ่งและทั้งเพจเฟซบุ๊กลาวลรตเอรี่หลสึสจะเริ่มเวลาสาวน้งเป็นต้นไปเขาขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลกราังวัลจับน่วยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ต่ำแหน่งรักแสน ต่อไปขอใหพนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่5หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่5ได้แก่หมายเลข4ขอเชินพนักงานออกเลขรางวัล ที่ประจำอยู่ในตุ่มหมายเลข4พรมโดยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่5เงื่อนไขการทับเอาเงินรางวันใบหวยที่ถึกรางวันต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีห้อยหลุดขีดขาเปือเปื้อนบ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆท่านจึงสามารถแลกทับเอาเงินรางวันได้ในระยะสิบวันนับตั้งแต่มือออกเลขรางวันเป็นต้นไป ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับอนวยบาลและน้ำไปวางไว้ยูบอหฮองับ,บยู่ทีตำแหน่งลักห้อยต่อไปขอเฮียนเซินคณะกรรมการซึ่งน้วยบานหมายเลขประจำลักข้างที่กขอเฮียนเซินขอขอบใจน้ำคณะกรรมการน้วยบานหมายเลขเสียงประจำลักข้างที่ก ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักง,งานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หม,มายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำทีอยู่อุปกรณ์วงกลมในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการโอคะยกเพื่อเสียงให้หนยบานตกลงมาสู่บอรับทางด้านนอกขอเฮียนเชิญขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลจับอนุอบาล และนําไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหน่วยและในขณะนี้น่อยบานทุกน้วยบานก็ได้ถือน้าไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตําแหน่งตีโจกเสียงได้เป็นที่ย่ำห้อยต่อไปคอยปนักง,งานออกเลขรางบันในจับว่าน่วยบานและทําการไขน่อยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางบานันหวยละาสีย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ประธานคัะทราบผลการออกเลขรางวัลวยล้าสีประจําวันที่1ออกข้างวันที่สองเดือนมกราคมอี2 0น5รางวัลเลขหกล้าสีเลขที่ออกได้แก่หมายเลขห้าล้าสีมะลหมายเลขเก้าล้าสีวอ หมายเลขสามล้าสีขานหมายเลขสิบล้าสีละกาหมายเลขห้าล้าสีมะโลงหมายเลขสิบเอ็ดลาสีจอเลขหกล้าสีข่างคียงข้างที่หนึ่งได้แก่หมายเลขห้าล้าสีมะลงหมายเลขเก้าล้าสีวอกหมายเลขสามล้าสีขานหมายเลขสิบล้าสีละกาหมายเลขห้าล้าสีมะลงหมายเลขสิบลาสีละกา เลข6ล 4, ข้าสีขางเทียงข้างที่2ได้เก่หมายเลขหาล้าสีมะลงหมายเลขเก้าล้าสีวอกหมายเลข3มล้าสีขานหมายเลข10ล้าสีละกาหมายเลขห้าล้าสีมะลงหมายเลข12ล้าสีกุ้งผลการออกเลขรางวัลหวยล้าสีก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นที่ยบรห้อยต่อไปแน่จะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัล ทางผสมที่ทานได้รับสมผานไปแล้วนั้นก็แมนผลการออกเลขรางวัลหวยลาศีประจำงวดที่หนึ่งของวันอังคารวันที่สองมังกรสองพันสหา้าเมื่อสมัยก็ต้องขอแสดงความยินดีนักประธานที่ได้เสียงโ่งนํำทางรัาวิสากรีหวยพัฒนาและถือเลขรางวัลหวยลาศีในงวดนี้ทาน,ท,าทานได้ที่ยังโบทันได้สู้ดีในงวดนี้ก็ขอให้ท่านน,านั่นโซ้ดีในงวดต่อไปมาฮอน,นี่เวลาของการทายทอ่อดุดผลการออกเลขรางวัลหวยลาศีก็เม่นได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมันนี่สบายดี you okay.